อันนี้กล้องกศนนะครับก็เรียกว่ากศนในโครงสร้างเปลี่ยนไม่ตัวนี้นะครับ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพัทลุงเตตารำนี่ครับก็เรียกว่าแต่แรกเป็นศูนย์การศึกษาตามอัธยาศัย ปัจจุบันในโครงสร้างเปลี่ยน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ จังหวัดพัทลุงกวนอำเภอเมืองครับ อาจารย์ทัศนีรุดคงอาจารย์ทัศนีรุดคงผู้อำนวยการกศนเมืองพัทลุงตอนนี้ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการโซโคโรศูนย์การเรียนรู้เปิดรับสมัครและลงทะเบียนนักศึกษาสายสามัญระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่30ตุลาคมไม่เว้นวันหยุด ราชการสมัครที่โซโคโรเมืองพัทลุงเนี้ยกศนตารำนี่ครับ และศูนย์ที่ตำบลตุกตำบลการเรียนรู้ตุกชุมชนตุกแห่งองค์สมุทรประชาชนจังหวัดพัทลุงองค์สมุทรประชาชนอำเภอเมืองพัทลุงศูนย์การเรียนรู้ประดุงวิทย์นะที่เรือนจำนี่ก็การเรียนกันอันนี้ครับจึงประชาสัมพันธ์มาไปสมัครเชียง ก็ติดต่อที่สกรเมืองพัทลุงสกรตำบลตุกตำบลในอำเภอเมืองนี่ครับอันนี้หลักสูตรสายสามัญใจระยะเวลา ระดับ2 ปีจบการศึกษาหลักสูตรสายอาชีพปวชสาขาคอมพิวเตอร์ใจระยะเวลา3 ปีจบการศึกษาหลักสูตรเตรียมระดับการศึกษาใจระยะเวลาระดับ6 เดือนจบการศึกษานะครับที่ไปเรียนเนี่ยการศึกษาก็เรียกการเรียนรู้ตลอดชีวิตการศึกษาตามอัธยาศัยอายุเท่าไรก็ไปสมัครได้ไปเรียนเนี่ยอันนี้กศนมีประโยชน์มากครับมีประโยชน์มากยกสถานะกูสถานะกูสถานะสู้ชีวิตก็เรียกกูชีวิตก็คนที่ขาดก็คนที่พลาดขาดโอกาสพลาดโอกาสมาแล้วมาถึงก็ได้มาเรียนกศนผมเนี่ยอันนี้ผมเอาตัวอย่างผมเนี่ยครับผมเนี่ยไม่ใจ จะไปได้จบกศนครับถ้าไม่กศนไม่มีกศนในวันนั้นก็ไม่มี ผมในวันนี้ครับเนี่ยกศน โอ้ยมีประโยชน์มากเลยครับไปเรียนนะครับไปเรียนเนี่ยกศนการศึกษาตามอัธยาศัยเรียนตรงไหนก็เรียนได้แต่อันนี้ก็ไปเรียนที่ศูนย์การเรียนรู้นัดพบกันอยู่บ้านตัดยางเสร็จแล้วนะครับเรียนอยู่จากส่วนยางเป็นประสบการณ์ชีวิตเรียนรู้จากผู้ทรงคุณวุฒิผู้ปัญญาชาวบ้านเอามาผสมผสานมาผนวกกัน